สวัสดีจ้า ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้นะคะ มาพ้อกันค่ะ นานๆ ทีนะคะ มาเจอกันค่ะ <laughs> บ่ได้เห็นหน้ากันหลายมื้อค่ะ พี่น้อง บ่ได้เห็นหน้ากันแบบว่ายายบ่ได้มานั่งเม้ามอยซอยเก๊าให้พี่ให้น้องฟังนะคะ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ โอ้ย นั่งกะเจ็บหลังปวดเอวละค่ะ เฒ่ามากก็ได้นะคะ <laughs> นั่งก็บ่ค่อยแบบบาลานซ์ปานใดค่ะพี่น้อง นั่งอยู่ห้องนอนค่ะนะคะ หลังจากเลิกการเลิกงานแล้วนะคะ ยายก็สิมาเว้าเรื่องอัปเดตให้พี่ให้น้องฟังค่ะพี่น้องจ๋านะคะ มีอัน FC เพิ่นถามมาค่ะว่า เดินทางไปฮอดไสละยายกับฝรั่ง <laughs> ยังย่างอยู่ค่ะพี่น้อง ย่างตามสเต็ปอยู่ค่ะนะคะ ไปเรื่อยๆ อยู่ค่ะ แล้วก็สิมีข่าวดีมาบอกพี่บอกน้องนำนะคะมื้อนี้ คือ FC เพิ่นก็ถามมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเป็นหยังคือบ่เห็นยายอัปเดตให้ฟัง คือบ่เว้าให้ฟังแหน่ว่าไปจั่งใดมาจั่งใดกับฝรั่งเนาะค่ะ ก็คือยายก็สิมาเว้าให้ฟังว่า พ่อใหญ่นะ ลาวได้มื้อเดินทางแล้วพี่น้อง มาแน่นอนค่ะ มื้อนี้ลาวก็ส่งข้อความมาบอกยาย ลาวก็บอกว่าดีใจว่าซั่น สิได้พ้อกันแล้ว ตื่นเต้นว่าซั่นเพิ่นเด้ อันผู้เฒ่าสิได้พ้อกันพี่น้องจ๋า <laughs> อันพี่น้องลุ้นซอยยายเด้อค่ะ ว่าผู้เฒ่าพ้อกันมันสิเป็นจั่งใดนะคะ ยายก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ค่ะ อาจจะเว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่งนะคะ อาจจะชวนพ่อใหญ่คุยแล้วก็อัดคลิปนะคะ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ ตื่นเต้นค่ะพี่น้องจ๋านะคะ คือผู้เฒ่าสิได้เจอกันค่ะ <laughs> เว้ากับฝรั่งค่ะ เว้าบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวเป็นคนใจเย็นนะคะ ลาวก็บ่ค่อยเรื่องมาก ก็คือเฮาใช้แอปคุยกันค่ะ ยายก็เว้าได้นิดนึงค่ะ ภาษานะคะ ก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง FC เพิ่นอยากฮู้นะคะ ว่าวางแผนกันไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะ คือพ่อใหญ่น่ะเพิ่นสิบินมาจากอันอิงแลนด์ค่ะพี่น้อง หรือว่าประเทศ UK อังกฤษเฮานี่ล่ะค่ะ เพิ่นสิบินมาต่อเครื่องอยู่ดูไบค่ะ เพิ่นสิถึงประเทศไทยประมาณวันที่ 19 ค่ะพี่น้อง 19 เมษายนนะคะ พ่อใหญ่บอกเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ สายการบินเพิ่นสิมาเพิ่นก็บอกเรียบร้อย แต่ว่ายายก็ลืมแล้วล่ะว่าอีหยังเนาะ ยายก็จำเอาแต่วันที่ค่ะพี่น้อง เพิ่นสิมาฮอดนั่นประเทศไทยนะวันที่ 19 ค่ะ ตอนประมาณ 20 นี่แหละค่ะ 20 นาฬิการะหว่างซี้เนาะ ลาวก็ถามว่ายายนั่นสิไปพ้อลาวบ่ สิไปเจอลาวบ่ แต่ว่ายายก็บอกว่ามันไปเจอกันบ่ได้ดอก อันยายจะถ้าไปเจอกันอยู่โรงแรม หลังจากที่ลาวลงเครื่องแล้ว ลาวอาจสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะ ตามสเต็ปของที่เขา Thailand Pass ล่ะ Test and Go นะคะ ตามโรงแรมเนาะ แล้วบางทีรถโรงแรมอาจสิไปฮับเพิ่นเนาะ เว้าตามที่เพิ่นเว้าว่า ก็มาอยู่โรงแรมค่ะ 1 วัน 1 คืนนี่แหละพี่น้อง ก็ตรวจนะคะ ตรวจแล้วถ้าบ่มีอันอีหยังก็เชื้อโรคแล้ว บ่มีโควิดแล้วอีหยังเนาะ ก็ผ่าน ก็คือออกไปไสได้มาได้ บาดยายก็เลยนัดกับพ่อใหญ่ไว้ว่า ถ้าเจ้าตรวจแล้วก็จะประมาณวันที่ 21 สิไปหาลาวอยู่โรงแรม <laughs> ก็เลยว่าสิไปหาเองดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ โอ้ย พี่น้อง สิหอบผ้าไปนำผู้บ่าวเลยเด้บัด <laughs> ผู้บ่าวบอกมื้อบอกเว็นมา <laughs> เตรียมตัวพะนะ สิตื่นเต้นพะนะ ข้อยก็ตื่นเต้นคือกัน ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ต่างคนต่างตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ คือแบบว่าเฮาก็คุยกันมานี่ก็แค่วิดีโอคอลเนาะ ก็คือบ่ได้เจอตัวเป็นๆ ค่ะ แต่ว่านี่ล่ะเฮาก็สิเจอตัวเป็นๆ นี่ล่ะพี่น้องนะ พ่อใหญ่ลาวก็คอนเฟิร์มมาเรียบร้อยแล้ว ลาวก็บอกเรียบร้อยแล้วค่ะว่าลาวจะมาแน่นอนค่ะ ก่อนสิเจอกันนะคะ ยายก็สิเว้าให้ฟังว่ายายไปจั่งใดมาจั่งใด ก่อนสิเจอกันกับพ่อใหญ่นี่ ยายก็สิเมือบ้านค่ะพี่น้อง ยายสิเมือบ้านสงกรานต์นะคะ บ้านเฮา วันที่ 12 ค่ะพี่น้อง ไปเต้นใส่รถแห่กันเด้อ <laughs> อันอิหยังก็เก็บกดกดดันมา 2 ปีแล้วค่ะ บ่ได้เมือบ้านนะคะ ยายก็สิเมือทำบุญค่ะ ทำบุญนะ เอาบุญบ้านเฮาสงกรานต์นะคะ ถึงอันเป็นประเพณีนะ บ้านเฮานะพี่น้อง แบบว่าเฮาก็บ่ได้ว่าสิไปเล่นอิหยังมากมายเนาะ เฮาก็เมือรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แม่นบ่ ก็สิมีการสรงพระ ก็สิมีการแห่พระค่ะ คือประเพณีไทยเฮาเนาะ นั่นล่ะค่ะ ยายก็สิเมือวันที่ 12 ค่ะ ไปเล่นสงกรานต์บ้านเฮากันเด้อพี่น้องเด้อ เชิญชวนกันค่ะ <laughs> ไผมีใจจิตศรัทธานะคะ ไปทำบุญกับยายค่ะ ก็จะมีอันเฮ็ดผ้าปงผ้าป่ากัน ไปร่วมทำบุญกันค่ะพี่น้องนะ ไผมีอันอิหยังก็ อันในอันแบบว่าอยากทำบุญเนาะ อยากทำบุญทำกุศลร่วมกันกับยาย <laughs> ก็ไปเด้อค่ะ ไปที่ยโสธรบ้านยายนะคะ จะอันทำบุญร่วมกันค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ยายสิเมือบ้านค่ะ แต่ว่าก่อนสิเมือบ้านนี่ยายก็สิไปเที่ยวหัวหินค่ะ เที่ยวหัวหินกับเจ้านายค่ะ กับครอบครัวเจ้านายอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง เป็นทริปที่เฮาที่ได้แบบว่าบ่ได้อยู่นำกันแล้วเนาะ ก็เสียใจ ก็แบบว่าจั่งใดล่ะ แอบเศร้าใจอยู่พี่น้อง เพราะว่าน้องเลี้ยงก็มาดนแล้วเนาะ อยู่นำเพิ่นดนแล้ว ก็แบบว่าคือเฮือนเฮาจั่งซี้เนาะ ก็ฮักคือพี่คือน้องเนาะ อยู่กับเพิ่นก็ได้ แต่ว่าน้องที่เลี้ยงน่ะ เพิ่นก็จั่งใดล่ะ เพิ่นก็ไห้นำยาย มาหาลางเทื่อก็คิดฮอดยายลิโตน ยายก็คิดลิโตนก็น้ำตาร่วงคือกันค่ะ เพิ่นมากอดนะ น้องคนที่เลี้ยงก็ได้ เพิ่นก็ว่าบ่อยากให้ยายไปเนาะ ยายก็คิดฮอดคือกัน ยายก็บอกว่าบ่ได้ไปไส เดี๋ยวยายสิแค่ไปเยี่ยมบ้าน เดี๋ยวยายก็สิมาเยี่ยมมาหา ก็แบบว่าจั่งซี้เนาะ เว้าให้น้องแบบว่าเพิ่นดีใจ เพิ่นอบอุ่นน่ะเนาะค่ะ ก็คือเด็กน้อยเนาะ เพิ่นนั่นฮักเฮาอยู่นำกันก็ได้เนาะ ก็สิไปเที่ยวหัวหินค่ะพี่น้องนะคะ ก็สิไปเซิร์ฟๆ อยู่หัวหินซะก่อนนะคะ ก่อนสิเมือบ้านก็ได้ <laughs> นะคะ ก็บอกบุญเด้อค่ะ บอกพี่บอกน้องนะคะ ว่าไผอยากทำบุญร่วมกันกับยายก็ สามารถร่วมทำบุญกันได้ค่ะ ชาวบ้านเฮาเนาะ ทางบ้านหนองบอนเฮา ทางยโสธรก็ได้นะคะ ไปทำบุญนำกัน ไปแห่รถแห่นำกันค่ะพี่น้อง แห่พระนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็สิเห็นยายเจิดเจิดอันอยู่หน้ารถแห่พุ้นล่ะพี่น้อง นะคะ ไปปล่อยแก่นิดนึงนะคะ อันนี้ล่ะค่ะ ก็คือมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่าสิได้เจอกันกับพ่อใหญ่อีหลีบ่ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ก็คือพ่อใหญ่ลาวแจ้งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ก็จองโรงแรมไว้นะ จองโรงแรมไว้อยู่กรุงเทพฯนี่ประมาณ 7 มื้อ 8 มื้อพี่น้องนะคะ อยู่แถวสุขุมวิทซอย 18 นะคะ แล้วก็บอกชื่อโรงแรมแล้ว ยายก็ลืมแล้วล่ะ <laughs> ทั้งๆที่ยายก็เป็นคนโทรไปถามโรงแรมพร้อมเด้ <laughs> ถามโรงแรมว่า ถ้าตรวจแล้วบ่มีอิหยังจั่งซี้เนาะ ผ่านทุกอย่างนะคะ ก็เพิ่น อันโรงแรมก็บอกว่าสามารถสิออกไปไสมาไสก็คือมาอยู่นำกัน มาหยังก็ได้ ไปไสก็ได้จั่งซี้เนาะ Test and Go เพิ่นโรงแรมเพิ่นร่วม Test and Go เพิ่นว่าเนาะ ก็แค่กักตัวแค่มื้อหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าตรวจแล้วบ่มีหยังค่ะ ไปเที่ยวได้ค่ะ ก็สิพาพ่อใหญ่เลาะล่องอันในกรุงเทพฯนี่ล่ะค่ะ อาจสิไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ เดี๋ยวก็สิถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ดอกค่ะนะคะ ถ้าไปแบบส่วนตัวเฮาเนาะ กับพ่อใหญ่จั่งซี้ ค่ะ พ่อใหญ่ลาวยอมออกกงออกกล้อง ยายคิดว่าลาวสิยอมออกกล้องอยู่ บอกกับลาวแล้วว่ายายเฮ็ดยูทูบ ลาวก็มักมัก <laughs> เดี๋ยวสิพาอันพ่อใหญ่ขึ้นเหนือล่องใต้ค่ะนะคะ คือลาวเช่าโรงแรมแถวอันสุขุมวิทนั่น คือมันไปมาง่ายสะดวกค่ะพี่น้องจ๋านะคะ เฮาสิไปไสมาไสนี่มันสะดวกสบาย มีรถไฟฟ้าแล้ว หรือว่าเฮาสิย่างก็ได้ รู้สึกว่าอันโรงแรมที่ลาวเช่านี่ใกล้ๆกับอันห้างสรรพสินค้าหลายห้างพี่น้อง เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ แล้วก็อิหยังก็โรบินสัน แล้วก็เทอร์มินอลเนาะ แถวอโศกนั่นล่ะค่ะ <laughs> เว้าง่ายๆ คือไปไสมาไสสะดวกสบาย ยายก็คุ้นเคยแถวนั้นค่ะ นะคะ ว่างๆอาจจะพาพ่อใหญ่น่ะมาแล่นอยู่สวนเบญนั่นล่ะ ถ้าผู้ใดเจอยายก็ทักทายยายเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่กรุงเทพฯนี่ประมาณ 8 มื้อค่ะพี่น้องนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพฯนี่ล่ะ สิพาพ่อใหญ่ไปเที่ยว เพิ่นอยากไปเที่ยวตามวัดตามไหนเนาะ ก็สิพาเพิ่นไปล่ะพี่น้อง เพิ่นอยากเที่ยว ดนๆเพิ่นมาหาเนาะ เพิ่นก็ตั้งใจมาแม่นบ่ เฮาก็ต้องพาเพิ่นเที่ยว เต็มที่คือกัน ยายก็ได้แม่นบ่ ทุกอย่างนะคะ ต้องพาเพิ่นเที่ยว <laughs> บางทีอาจจะขึ้นรถเมล์ผิดก็ได้เด้อพี่น้องเนาะ ขึ้นรถไฟฟ้าผิดก็ได้ เพราะว่ายายก็คือลืม หลงๆลืมๆนะ อยู่ไทยโดน แต่ว่าการขึ้นรถเมล์รถไฟ <laughs> อาจสิหลงๆลืมๆเดี๋ยวไปตามยถาวาริวายายคือกันล่ะค่ะนะ สิพาพ่อใหญ่ไปจั่งใดมาจั่งใด เดี๋ยวยายสิอันถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะนะคะ มื้อนี้ก็มาบอกให้พี่ให้น้องฟังว่าพ่อใหญ่นั่นสิมาอีหลีค่ะพี่น้อง ก็ดีใจค่ะ ทุกคนอาจจะสิแบบว่าคุยกันแล้ว เป็นหยังคือบ่เห็นอัปเดตให้เบิ่งจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ ยายก็ทำการทำงานค่ะพี่น้อง เวลาทำงานเนาะ นี่ล่ะยายก็มาบอกให้ฟังว่าพ่อใหญ่น่ะมาจริงๆค่ะพี่น้องนะ บอกเรียบร้อยแล้วมา มื้อมาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ก็เดี๋ยวสิได้เจอกันแล้วค่ะพี่น้อง พระเอกกับนางเอกสิได้เจอกันแล้ว ผู้เฒ่าสิได้เจอกันค่ะ <laughs> ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าสิได้เจอกันตอนเฒ่าๆ ค่ะพี่น้องนะ บ่คือสาวส่ำน้อยเด้เนาะ คันเป็นสาวส่ำน้อยยังพอว่านี่แม่นบ่ <laughs> ก็ดีใจค่ะ ดีใจหลายๆ นะคะ คือประเทศไทยเฮาก็เริ่มเปิดแล้วค่ะ คือว่าสนามบินสุวรรณภูมินี่คนก็หลายๆ ค่ะนะคะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยๆ เข้ามาค่ะพี่น้อง ก็อยากให้ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ประเทศไทยคือมันซบเซาค่ะพี่น้องนะ อยากให้การท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิม แต่ที่แน่ๆ คือยายคิดว่านะ ก็คือแบบว่ามีคนส่งอันรูปมาให้เบิ่งค่ะ แถวสนามบินสุวรรณภูมิจั่งซี้คนหลาย คือน้องเขาก็สิไปต่างประเทศเนาะ เขาก็ส่งมาให้ยายเบิ่งนะคะ คือคนหลายค่ะพี่น้อง คนเข้ามาหลายแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ นะ สนามบินสุวรรณภูมิล้นหลามค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยดีใจนะคะ นำพี่นำน้องเนาะ ผู้ใดสิพ้อฝรั่งก็ได้เนาะ ยายก็สิพ้อพระเอกแล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋านะคะ หลังจากที่พ้อพระเอกแล้ว โซ่ข้างๆ ค่ะ พระเอกค่ะ <laughs> เว้าก็ติดขัดนิดนึงนะคะ หลังจากที่เฮาอยู่กรุงเทพฯแล้วประมาณ 8 มื้อหรือว่า 9 มื้อนี่ ยายก็สิพาพ่อใหญ่เนี่ยไปยโสธรค่ะพี่น้อง สิพาลาวไปปลูกแตงโม <laughs> ปลูกบักแตง <laughs> บอกให้ลาวฟังแล้วว่า ช่วงนี้บ้านข่อยนี่เขาเจ้าปลูกบักโมบักแตงเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ เออๆ มักๆ ลาวว่าจั่งซี้น่ะ สิพาพ่อใหญ่ไปยโสค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆ ทางยโสด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันนะคะเนาะ <laughs> ไปเจอกันค่ะ ไปทักทายกัน ไปเล่น เดี๋ยวสิมีปาร์ตี้เล็กๆ น้อยๆ ตอนนี้บ่ทันได้อัปเดตค่ะ เดี๋ยวสิเว้าให้สู่ฟังกันนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ สิเชิญชวนเพื่อนสนิทพิษสหาย มิตรสหายนั่นล่ะค่ะ มาร่วมนะคะ นำกัน ปาร์ตี้เล็กๆ น้อยๆ นำกันค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ยายก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องฟังค่ะ สิได้เจอกันนะคะ สรุปง่ายๆ ก็คือสิได้เจอกันกับพ่อใหญ่แล้ว พ่อใหญ่บอกมื้อวันเวลาเดินทางเรียบร้อย เช่าโรงแรมเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า อัปเดตให้พี่ให้น้องฟังนะคะ หลังจากเฮาพ้อกันแล้วก็สิเที่ยวอยู่กรุงเทพฯประมาณ 8 มื้อ 7 มื้อ 8 มื้อนี่แหละค่ะนะคะ ยายก็ได้จองเรือนะคะ ที่เรือเจ้าพระยานะพี่น้อง ที่มีดินเนอร์นะ กลางคืนนะ ยายก็จองไว้ค่ะ คืนวันที่ 27 ค่ะ ไผไปเจอยายก็ทักทายเด้อค่ะ ไปล่องเรือนำกันนะคะ เรือใหญ่ค่ะ ล่องเรือดินเนอร์ค่ะ จองไว้แต่โดนแล้ว คือยายเลื่อนตั๋วค่ะ เลื่อนตั๋วไปวันที่ 27 เมษายนนะคะ นี่แหละค่ะ อัปเดตให้พี่ให้น้องฟัง หลังจากนั้นพ้อกันแล้วก็ท่องเที่ยวอยู่ในกรุงเทพฯ แล้วก็สิเมือยโสค่ะพี่น้องนะคะ กะคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องฟัง FC นะคะ เพิ่นถามมาว่าพ่อใหญ่สิมาอีหลี ก็คือสรุปง่ายๆว่าพ่อใหญ่มานะคะ สิได้เจอกันแล้วค่ะ สิได้เจอกันตอนเฒ่าค่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังแรงใจให้ยายเด้อค่ะ สิได้เจอผู้เฒ่าแล้ว ผู้เฒ่าต่อผู้เฒ่าสิได้เจอกัน <laughs> หลังจากความรักเฮาฮักกันมาโดนค่ะ ฮักกันมาตั้งโดนแล้ว <laughs> ยังบ่มีแววสิได้เจอ นี่สิได้เจอกันแล้วค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ได้เจอกันนะคะ วันที่ 21 นี่แหละค่ะ คือพ่อใหญ่บินมานะคะ นั่นแหละค่ะ อัปเดตให้พี่ให้น้องฟังค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจั่งใดถ้ามีคืบหน้าเนาะ หรือว่ายายไปเจอพ่อใหญ่แล้ว ยายก็สิเว้าให้พี่ให้น้องฟังค่ะว่าเป็นจั่งใดนะคะ <laughs> พระเอกกับนางเอกจะได้เจอกันแล้วค่ะ ดีใจดีใจค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง อัปเดตให้พี่ให้น้องฟังนะคะ ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ด้วยค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ทุกบ้านทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ไปละค่ะ คลิปนี้ก็ได้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย